ตอน 6 สุนิสาวิ่งมาหยุดอยู่หน้าร้านอาหารเมื่อฝนเริ่มลงเม็ด หล่อนสะบัดผมยาวที่รวบเป็นหางม้าไปมา เพื่อไล่หยาดน้ำฝนที่เกาะอยู่ตามเส้นผมเสร็จแล้วเปิดกระเป๋าถือ ล้วงเอาผ้าเช็ดหน้ามีชายลูกไม้สีขาวผืนเล็กๆขึ้นมา เช็ดผมให้แห้ง พจน์เฝ้ามองหล่อนจากที่เขานั่งอยู่เงียบๆ ความคิดที่เตลิดไปไกลและความรู้สึกเหงาเพราะคิดถึงบ้าน หายวับไปทันทีที่สุนิสาโผล่พ้นมุมอาคารเรียนเข้ามาในสายตา ความน่ารัก ความจริงใจ ความไม่ถือตัว และการที่หล่อนคอยช่วยเหลือเขาในช่วงไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้เกิดความรู้สึกอยากอยู่ใกล้ชิดกับหล่อนตลอดเวลา พร้อมกับรู้สึกหวงอยู่นิดๆ หลังจากที่สอดส่ายสายตาไปรอบๆห้องอาหารที่จอแจอยู่ชั่วครู่ สุนิสาก็มองเห็นพจน์ หล่อนออกเดินตรงมายังโต๊ะที่เขานั่งอยู่ทันที แต่พอเดินมาได้ครึ่งทางก็มีชายหนุ่มนักศึกษาคนหนึ่งปราดเข้ามายืนขวางหน้า พจน์จ้องดูชายคนนั้นอย่างไม่กระพริบตาเกรงว่าเหตุการณ์ร้ายอย่างเดิมจะซ้ำรอยอีก แต่แล้วก็โล่งอกเพราะเขาเห็นหล่อนยิ้มให้ผู้ที่ลุกขึ้นมาขวางทางเดินอย่างอ่อนหวาน แม้ว่าพจน์จะไม่สามารถได้ยินคำสนทนาระหว่างทั้งสองคนนั้น แต่ก็พอจะเดาจากสีหน้าและท่าทางได้ว่าทั้งคู่รู้จักและสนิทสนมกันพอสมควร ชายหนุ่มที่ไว้ผมยาวสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าแขนสั้นที่ผลิตจากผ้าราคาแพง และกางเกงยี่ห้อมีชื่อ ดูประหนึ่งจะเชื้อเชิญให้สุนิสานั่งร่วมโต๊ะ แต่พจน์สังเกตเห็นหล่อนปฏิเสธ และคงจะบอกว่ามีนัดกับเขาซึ่งนั่งอยู่โต๊ะโน้น เพราะว่าชายหนุ่มคู่สนทนาหันหน้ามองมายังทิศทางที่เขานั่งอยู่แวบหนึ่ง อย่างไรก็ตาม สุนิสาคงจะทนการคะยั้นคะยอของชายคนนั้นไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้พจน์นั่งรอนาน เลยคงจะชวนให้มานั่งคุยต่อที่โต๊ะของเขา เพราะทั้งสองคนเดินตามกันมายังที่ซึ่งเขานั่งอยู่ พอมาถึงสุนิสาก็ยิ้มให้พร้อมกับทั้งเอ่ยปากขึ้นทันที พจน์รอนานไหมคะ ไม่นานหรอกครับ พจน์คะ สาขอแนะนำให้รู้จักคุณวิโรจน์ นี่คุณพจน์ค่ะ ชายทั้งสองสบตาแล้วพยักหน้าให้ซึ่งกันและกัน พจน์ยิ้มให้ชายที่มาใหม่อย่างเปิดเผย นึกภูมิใจที่มีโอกาสรู้จักกับเพื่อนของสุนิสาซึ่งมีลักษณะเป็นผู้ดีมีเงิน เชิญคุณวิโรจน์นั่งก่อนสิครับ วิโรจน์ไม่ตอบ แต่กลับมองข้ามหัวพจน์ไป จ้องหน้าสุนิสาแล้วพูดด้วยเสียงขึงขัง คุณสุนิสาจะว่าอย่างไรครับ พจน์เดาเอาว่าทั้งสองคนคงจะคุยกันไม่จบ แต่ไม่อยากยืนขวางทางคนอื่นเลยจำเป็นต้องพากันมาที่โต๊ะที่เขานั่งรออยู่ดิฉันไม่ว่างจริงๆค่ะขอบคุณคุณวิโรจน์มากๆด้วยโดยทำท่าอย่างกับว่าไม่มีพจน์อยู่ที่นั่นวิโรจน์ทรุดตัวลงนั่งติดกับสุนิสางานนี้รับรองสนุกแน่ๆเจ้าของงานเป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันกับผมมาตั้งแต่เด็ก พ่อของเขาเป็นรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศและเป็นเพื่อนกับคุณพ่อของผมด้วยมีน้ำเสียงโอ้อวดแฝงอยู่ในประโยคหลังอย่างได้ยินชัด ก็ไหนคุณสุนิสาว่าคุณพ่อของคุณรับราชการอยู่กระทรวงต่างประเทศบางทีการไปร่วมงานวันเกิดครั้งนี้อาจจะเป็นหนทางช่วยเหลือคุณพ่อของคุณก็ได้นะพจน์เห็นสุนิสาหันควับไปจ้องหน้าวิโรจน์เขม็งริมฝีปากของหล่อนเม้มสนิทเป็นเส้นตรง แม้ว่าจะคบค้าสมาคมกันมาไม่นานแต่พจน์ก็พอจะเดาได้ว่าสุนิสาคงจะโกรธน่าดูที่ได้ยินคำพูดประโยคนั้นของเพื่อนชายส่วนวิโรจน์คงจะไม่ทันสังเกตเห็นปฏิกิริยาของหญิงสาวคู่สนทนาหรือถ้าเห็นก็อาจจะโง่เกินกว่าที่จะเข้าใจกลับคะยั้นคะยอต่อเพื่อนๆหลายคนมาขอร้องให้ผมพาไปงานนี้ด้วยซ้ำเพราะเขาจะหาโอกาสเปิดทางให้พ่อแม่รู้จักกับท่านรัฐมนตรีภายหลังซึ่งแต่ละคนถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเอาแค่ได้ไปงานเลี้ยงที่บ้านของท่านเท่านั้นเองหลายคนก็นับว่าเป็นบุญแล้วบ้านเขาน่ะใหญ่พอๆกับปราสาทเชียวนะสุนิสาไม่สนใจคำพูดของวิโรจน์ขณะที่ปล่อยให้พูดพล่ามไปหล่อนหันมาสบตาพจน์แล้วแอบถอนหายใจเบาๆว่าอย่างไรครับจะไปด้วยกันไหม สุนิสาหันไปยิ้มให้วิโรจน์อย่างอ่อนหวานและพจน์คิดว่าหากตาของตัวเองไม่ฝาดไปเขาเห็นว่ารอยยิ้มนั้นแฝงด้วยความรู้สึกสงสารและเอ็นดูคล้ายๆกับยิ้มของครูโรงเรียนเด็กปัญญาอ่อนที่ยิ้มให้นักเรียนไม่ล่ะค่ะหล่อนตอบรอยยิ้มยังไม่เลือนไปจากสีหน้า ดิฉันจะต้องไปช่วยงานเพื่อนพอดีเลยค่ะ งานอะไร เสียงของวิโรจน์ห้วนกว่าเดิมจะมีงานอะไรสำคัญกว่างานวันเกิดลูกชายรัฐมนตรีอีกหรือ สุนิสานิ่งเงียบไปและในความเงียบนั้นพจน์เองรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันทีหลายครั้งที่พจน์อยากจะพูดแทรกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนเรื่องสนทนาแต่ก็ไม่กล้าเพราะเกรงว่าจะเป็นมารยาทที่ไม่ดีอีกประการหนึ่งเขาไม่รู้ซึ้งถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งสองจึงได้แต่นั่งฟังอยู่เงียบๆมีค่ะสุนิสาตอบอย่างหนักแน่นหลังจากที่เงียบไปชั่วครู่มีงานอื่นซึ่งไม่อาจสำคัญและยิ่งใหญ่ทัดเทียมกับงานของลูกชายท่านรัฐมนตรีช่วยจากภาคอีสาน หญิงสาวเน้นคำว่าอีสานอย่างช้าๆชัดถ้อยชัดคำแต่เนื่องจากดิฉันมีส่วนในการริเริ่มจัดงานนี้ขึ้นมาจึงจำเป็นต้องรับผิดชอบไปช่วยเขาค่ะ งานอะไร งานแสดงภาพเขียนของจิตรกรหน้าใหม่3คนที่อโศกแกลเลอรี่ค่ะ ตามใจแล้วอย่ามาหาว่าผมไม่ชวนก็แล้วกัน นี่อุตส่าห์หาหนทางช่วยคุณและคุณพ่อของคุณด้วยแล้วนะ คุณปฏิเสธเอง จะมาว่าผมทีหลังอีกไม่ได้ ค่ะ ขอบคุณ พูดจบสุนิสาหันมาทางพจน์ พจน์ เราไปกันไหมคะ พจน์พยักหน้าแล้วลุกขึ้นยืน หันไปบอกกับวิโรจน์ว่ายินดีที่ได้รู้จัก แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบจากเพื่อนของลูกชายรัฐมนตรีช่วยที่นั่งกัดกราม จ้องตามหลังสุนิสาด้วยความโกรธแต่อย่างใด สุนิสาไม่ยอมพูดอะไรเลยเป็นเวลานานขณะที่ขับรถกลับบ้าน สายตาของหล่อนจ้องเขม็งไปข้างหน้า บางครั้งบีบมือที่กำพวงมาลัย บีบแน่นจนเห็นเส้นเลือดโปนขึ้นมาอย่างชัดเจน ในที่สุด หลังจากที่หล่อนถอนหายใจได้ประมาณ 3-4 ครั้ง คล้ายๆจะระบายความโกรธออกไปทีละเล็กทีละน้อยจนหมด สุนิสาก็พูดขึ้นค่อยๆ เสมือนจะรำพึงกับตัวเอง ทำไมถึงชอบดูถูกกันเหลือเกินจริงๆนะ ทำไมหรือ ชายหนุ่มย้อนถาม ครั้นถามไปแล้วพจน์เกิดไม่แน่ใจขึ้นมาทันทีว่าเขาทำถูกหรือเปล่า เพราะคำถามของเขาเป็นเช่นลูกกุญแจที่ไขประตูความรู้สึกของสุนิสา พอเปิดแง้มออกนิดเดียวกระแสความนึกคิดที่ถูกกั้นอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็ทะลักออกมาอย่างรุนแรงและรวดเร็ว เขาคงจะคิดว่าคนทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ที่จะต้องเทิดทูนบูชานักการเมืองที่มีตำแหน่งสูง ด้วยเหตุที่พวกนั้นจะสามารถสนับสนุนและช่วยเหลือเกื้อกูลให้ได้รับผลประโยชน์ จริงอยู่นักการเมืองบางคนควรจะได้รับการสรรเสริญ เพราะพวกเขาได้บากบั่นตั้งหน้าตั้งตาหาเสียงหาคะแนนนิยม ทำประโยชน์ให้ประชาชนมาเป็นเวลานาน มีความชำนาญ มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานที่เขารับผิดชอบอยู่ ทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า แต่การที่จะต้องไปเลียแข้งเลียขาประจบประแจง เพื่อให้ได้รับความก้าวหน้าเป็นการไม่ถูกต้องอย่างที่สุด พจน์นั่งเงียบไม่กล้าออกความเห็นใดๆ เพราะไม่แน่ใจว่าจะทำให้สุนิสารู้สึกโกรธยิ่งไปกว่าเดิมหรือเปล่า เขาคิดว่าทางที่ดีควรจะให้หล่อนระบายออกมาให้หมดดีกว่า เมื่อปล่อยให้ความกดดันภายในระเบิดออกมาได้บ้างแล้ว สุนิสาก็เงียบไปอีก หล่อนเลี้ยวรถเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งมีลานจอดรถกว้าง และเมื่อลงจากรถแล้วสุนิสาก็เอ่ยขึ้นมาสั้นๆ กินข้าวก่อนดีกว่า หิวแล้ว ตกลงครับ พจน์ตอบสั้นๆอย่างระมัดระวังคำพูด เพราะเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเพื่อนหญิงโกรธ เท่าที่ผ่านๆมาพจน์สังเกตเห็นว่าสุนิสาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดียิ่ง ทว่าคราวนี้ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร หล่อนถึงระงับความรู้สึกไม่อยู่ เมื่อลงนั่งและสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว สุนิสาก็เริ่มพูดคุยด้วยอาการที่เป็นปกติ ไม่มีแววของความโกรธเหลืออยู่ สาเป็นคนหยิ่งน่าดู นี่ไม่ใช่อวดตัวนะ และก็ไม่ใช่เป็นการหยิ่งในทางที่ผิดๆด้วย คุณพ่อคุณแม่เคยสอนมาตลอดเวลาว่า เราควรภูมิใจและพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ อันนี้สำคัญที่สุด หล่อนหยุดพูดคล้ายๆกับจะทบทวนความจำ ทบทวนคำพูดสั่งสอนที่เคยได้รับฟังมา พวกเราหยิ่งในความเป็นคนดีของเรา เป็นคนที่ประกอบอาชีพสุจริตไม่เคยฉ้อโกงใคร ไม่ว่าจะเป็นราษฎร์หรือหลวง ถึงจะไม่ร่ำรวย เราก็ใช้จ่ายตามอัตภาพ ไม่เคยฟุ้งเฟ้อเป็นหนี้เป็นสินใคร ไม่มีใครเชื่อเลยว่าบ้านของเราเป็นบ้านไม้สองชั้นที่ปลูกมาได้30กว่าปีแล้ว เมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่อาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่า พอคุณปู่เสียก็ได้รับมรดกเป็นที่ดินผืนเล็กๆ แล้วก็เงินก้อนหนึ่ง คุณพ่อเอาเงินมาสร้างบ้านในที่ดินแปลงนั้น และเราก็อยู่กันมาจนทุกวันนี้ บรรดาคุณลุงคุณป้าอีก3คนพากันขายที่ของเขาหมด และเดี๋ยวนี้บ้านของเราเป็นบ้านไม้หลังเดียวที่ถูกล้อมทั้ง4ด้านโดยอาคารคอนกรีตสูงระฟ้า สุนิสาหยุดพูด เพื่อเริ่มลงมือรับประทานอาหาร พจน์พลอยทำตาม แต่ใจยังอยากฟังเรื่องราวของครอบครัวเพื่อนหญิงอีก พจน์ไม่ต้องรอนาน เมื่อสุนิสารับประทานอาหารไปได้ชั่วครู่ก็เล่าต่อ มีคนมาขอซื้อบ้านของเราในราคาที่สูงลิบลิ่ว แต่คุณพ่อก็ไม่ยอมขาย ท่านพูดว่าใครจะเห็นว่าเราโง่ก็ตามแต่เขาจะคิดเถอะ แต่บ้านหลังนี้เราอยู่มานับ10ปีแล้ว เรามีสนามเล็กๆ มีต้นไม้ดอกไม้ผลเต็มไปหมด เราปลูกเราฝังทุกอย่างมากับมือ คอยดูมันเจริญเติบโตขึ้นทีละนิดทีละนิดจนมันให้ผล หญิงสาวหยุดพูดประหนึ่งว่าฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ น้ำใสๆเอ่อออกมาปริ่มเบ้าตา และหลังจากที่ได้พยายามก้ำกลืนความรู้สึกได้แล้ว หล่อนก็พูดต่อ แล้วพจน์เชื่อไหม บนถนนหน้าบ้านของเราทั้งสาย มีบ้านของเราบ้านเดียวเท่านั้น ที่ยังตักบาตรสม่ำเสมอ แล้วเราถวายพระท่านด้วยดอกไม้ ผลไม้ที่ยืนต้นอยู่บนผืนดินในบริเวณรั้วบ้านของเรา มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากและสิ่งเหล่านี้แหละ ที่ทำให้เรารู้สึกหยิ่งในตัวเอง หยิ่งในศักดิ์ศรีของความเป็นคนดี พจน์เริ่มเข้าใจในความรู้สึกของหญิงสาวขึ้นมาบ้าง เข้าใจว่าทำไมคำพูดของวิโรจน์ถึงได้ทำให้หล่อนโกรธขึ้นมาทันทีทันใด แต่ก็แปลกที่คนซึ่งสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีอย่างสุนิสาไม่น่าจะโกรธถึงขนาดนี้เลย หรือว่ามีสาเหตุอื่นแฝงอยู่อีก สาคิดว่าทุกคนที่เป็นคนดีคือคนที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี แต่หลายคนไม่เข้าใจความหมายของคำสองคำนี้ บางคนตีความว่าเกียรติคือตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูง บ้างก็ว่าเกียรติคือความเป็นคนมีเงินมีทอง ยังมีอีกมากด้วยที่คิดว่าความมีเกียรติคือความที่ได้รับการยอมรับของผู้ที่มีความสำคัญในประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองระดับรัฐมนตรีหรือไม่ก็นายทหารยศนายพล คิดว่าการที่ได้มีโอกาสคบค้าสมาคมกับบุคคลเหล่านี้ จะทำให้พลอยเป็นคนมีหน้ามีตา มีเกียรติไปด้วย พจน์ลองเก็บไปคิดดูให้ดีก็แล้วกัน